ข้าวหน้าเป็ดค่ะแซ่บๆค่ะทุกคน อืม มาวันนี้มากินข้าวหน้าเป็ดนี่เสนอเมนูเป็ดพะโล้นะจ๊ะทุกคน อันนี้เป็นหัวเป็ด อันนี้เป็นกะหล่ำเนาะโอ้กะหล่ำบะแมนประกาศประกาศดองประกาศดองหวานนี่ไหมเอามาต้มใส่กับเป็ดพะโล้เลย อืมเปื่อยๆว่าเปื่อย เดี๋ยวจะทำข้าวหน้าเป็ดนี่เสนอเมนูข้าวหน้าเป็ดนะคะ ทำเป็ดพะโล้แต่เราก็เอาเนื้อ อันนี้เป็นผักกาดดองหวาน อันนี้เป็นน้ำซุป อันนี้เป็นข้าว ข้าว ข้าวซ้อมมือ เป็ดพะโล้กินคู่กับ พริกน้ำส้ม มีพริกเขียวนะ แล้วก็ อันเขาเรียกพริกอะไรพริกขี้หนูสวนเนาะ มามาซิมไปเลย ตักเป็ดก่อน เอาข้าวใหญ่ๆเลยบ่ ตักได้เอาน้ำจิ้มใส่ น้ำจิ้ม พริกน้ำส้ม น้ำราดแล้วเนาะ ข้าวหน้าเป็ดค่ะแซ่บๆค่ะทุกคน อืม เป็ดเปื่อยมาก เอาน้ำซุปเข้าไป ใส่ผักกาดเข้าไป